คุณเคยรู้สึกหมดไฟในชีวิตไหม ถ้าใช่ซีรีส์วายภาวะรักคนหมดไฟ อาจจะเป็นตำนานการฟื้นฟูจิตใจที่คุณกำลังมองหา แต่นี่คือจุดที่คนคนมักพลาดว่าการหมดไฟไม่ได้เกิดจากงานหนักเท่านั้น แต่อาจมาจากความสับสนในรักและความสัมพันธ์ด้วย เตรียมพบกับความร้อนแรงจากออฟ จุมพล อดุลกิจพร และกัน อรรถพันธ์ พูลสวัสดิ์คู่ฮอตที่กลับมาพร้อมจุดไฟเปิดบาร์ Burnout ร่วมกับดิว จิรวัฒน์สุทธิวณิชศักดิ์ในซีรีส์วายภาวะรักคนหมดไฟ Burnout Syndrome เริ่มวิ่งบน GMM 25 ตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนนี้เวลา 20:30 น.และดูออนไลน์บนใน QV เวลา 21:30 น.เรื่องราวเริ่มต้นจาก จิระ กัน อรรถพันธ์ที่ถูกไล่ออกจากงานอย่างกระทันหันทำให้เขาเผชิญกับภาวะ Burnout Syndrome ซึ่งเขาลองหาวิธีบำบัดจิตใจโดยไปที่บาร์แห่งหนึ่ง และที่นี่เขาพบกับภีม ดิว จิรวัฒน์หนุ่มไอทีที่มีเสน่ห์ทั้งคู่พูดคุยกันอย่างสนิทจนแลกเบอร์ติดต่อเพื่อสร้างความสัมพันธ์ ในขณะเดียวกัน ก่อกรวิก ออฟ จุมพล นักธุรกิจเจ้าของแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ชื่อดังเป็นคนที่ลึกลับและเก็บตัวเขากำลังมองหาคนที่จะออกหน้าช่วยเป็นตัวแทนในการเจรจาธุรกิจจนเขาพบกับจิระ ในร้านอาหารท่าทีแข็งกร้าวของจิระทำให้ก่อเริ่มสนใจในตัวเขา สำหรับจิระความลึกลับของก่อสร้างความสนใจให้เขาอย่างมากจนเกิดแรงบันดาลใจในการวาดภาพเรือนร่างของชายหนุ่ม และนี่คือครั้งแรกที่จิระรู้สึกว่างานศิลปะของเขามีชีวิตชีวาขึ้น แต่ท่ามกลางความแนบชิดของคนสามคน จิระยังคงสับสนในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับก่อ และตัวเขากับภีม ว่าใครคือความรักที่เขาต้องการจากใจจริง แล้วคุณคิดว่า Burnout Syndrome เกิดจากอะไรบ้าง มันเกิดจากงานหนักความสับสนในรักหรืออาจจะเป็นสมมติฐานที่เราไม่คาดคิด มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ